สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะของอาจารย์ทวีนะคะจันทวีจันทคาม อ่าหลังจาก เลขออกไปแล้วเนอะจ้ะแนวทางออกไปแล้วห้าศูนย์แปดสองสี่สองห้า ห้าศูนย์แปดสอง สี่สอง ข้างล่างออกแปดสอง ปรากฏว่าให้เจ็ดสองหนีหนึ่งแต้มนะคะ หนีหนึ่งแต้ม ของจันทวี นี่ค่ะ ปรากฏว่านี่ลุดเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะหกแล้วก็หกเจ็ดของจันทวีงวดที่แล้วเข้าอยู่เด้อทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่เนาะค่ะ งวดก่อนก็เข้าที่วิ่งแปดนะคะวิ่งรูดแปดเข้าอยู่เนาะ นะคะ งวดก่อนก็เข้าวิ่งรูดสองแล้วจ้ะ วิ่งรูดสองมาอยู่นะคะ เข้าสามสี่งวดสี่งวดติดเนาะค่ะหนึ่งสองสาม สามงวดสี่งวดติดงวดหนึ่งงวดหนึ่งอ่ะ ตามต่อแล้วค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ งวดที่ยี่สิบแปดแล้วจ้ะ ยี่สิบแปด จันทวี หกสิงหาคม หกแปด ลาวพัฒนา วันพุธเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวว่าเบิ่งนะคะวิ่งรูดตัวใด มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะแนวทาง แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ของจันทวีมีฮานอยมีลาวเนาะค่ะแล้วก็มีรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยบ่ทันได้ลงเนาะค่ะ เอาลาวเอาฮานอยไปก่อนซั่น ฮานอยของรู้สึกฮานอยของเพิ่นก็สิมีข่าวแล้วล่ะมื้อนี้ เพื่อนบ้านวันที่หกเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะจ้ะ วิ่งลูดมาที่สองค่ะ สองเม็ดเดียว จับคู่ สองห้า สองสี่ สองเจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ด สี่เจ็ด สามตัวมีสองห้าสี่เนาะค่ะ ห้าสี่เจ็ด สองห้าเจ็ด เลขจันทวีมีบ่หลายหรอกค่ะมีอยู่เก้าชุดแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ไม่มีตัวเน้นเนาะค่ะจันทวีจะไม่มีตัวเน้นเนาะ ค่ะ เพื่อนบ้านนะคะอันนี้อาจารย์ส่งมาให้แล้วค่ะนี่ลายมือเนาะค่ะลายมือของอาจารย์ทวีส่งมาให้ทางช่องนี่ค่ะของจริงเนาะ วันที่หกเดือนแปด หกสิงหาคมสองห้าหกแปด เพื่อนบ้านก็คือลาวพัฒนาวิ่งรูดสองเนาะค่ะมีสองห้า สองสี่ สองเจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ดสี่เจ็ดเนาะค่ะ สามตัวมีสองห้าสี่ ห้าสี่เจ็ด สองห้าเจ็ดนะคะ ของอาจารย์ทวีนี่จะไม่มีตัวเน้นนะคะจะไม่ได้เน้นให้เนาะ มายังไงก็แบบนั้นเนาะจ้ะ ค่ะ ถ้าจับถ้าเป็นเลข ถ้าเป็นเลขนะคะถ้าเป็นเลขแบบ สี่ตัววินเนาะก็จะมีสอง มีห้ามีสี่มีเจ็ด มีสองมีห้ามีสี่มีเจ็ดเนาะ มีสองมีห้ามีสี่มีเจ็ดสามตัวสี่ตัวเนาะ มีสอง มีห้า มีสี่มีเจ็ดนะคะเป็นชุดวินเนาะสามตัวอันนี้แอดเขียนให้เองด้วยค่ะ สี่ตัว หน้าเด่นสองแล้วค่ะอาจารย์ให้วิ่งรูดสองก็คือเด่นสองแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาตอนเย็นแล้วค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะผู้ใดกดให้เมื่อแรกไงถือสามตัวตรงๆเฮงๆเลย ปังๆมันๆเนาะค่ะ <laughs> นี่ค่ะของเก่าของใหม่เนาะจ้ะ เก่างวดที่แล้วเข่าอยู่ด้วยค่ะเก่างวดที่แล้ว นี่ค่ะ เก่างวดที่แล้วเข้าอยู่เด้อจ้ะเข้าหกแล้วก็หกเจ็ด เจ็ดหกอยู่เนาะ งวดก่อนงวดก่อน เข้าที่ล่างหกเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด เป็นหกแปดเจ็ดเนาะงวดที่แล้วเกือบแตกสามตัวเนาะถ้าเป็นหนึ่งนี่ก็โอ้โห มาสามตัว งวดก่อนเขาเลขวิ่งเนาะจ้ะงวดก่อนเขาวิ่งเขาเลขวิ่งอยู่ที่แปด สามสิบกรกฎาเข้าเป็นเลขวิ่งออกสองแปดให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ นี้หนึ่งแต้มงวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะให้สองเนาะสองห้าสองแปดให้สองสี่เนาะจ้ะ นี้หนึ่งแต้ม งวดอันก้อนงวดนี้เข้าบนนะคะเข้าบนเข้าล่างอยู่ดีค่ะเข้าบนล่างเพราะว่าแอดไม่ได้เอาลงคลิปเนาะ ก็ถือว่าเข้าจักงวดแล้วเข้าติดกัน หนึ่งสองสาม เนาะ เข้าติดเข้าติดกันสี่งวดรวมเลขวิ่งด้วยนะคะเข้าสี่งวดติด เอา ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขสุขคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโจพารวยไม่ทอดทิ้งกันอยู่ตลอดก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อค่ะมื้อแรกเนี่ยข้ามโค้งไปลาวเพื่อนบ้านก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะหมานๆรวยๆค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะใครสนใจที่จะ อ่าเข้าไลน์กลุ่มกับแอดเนาะค่ะ มีแนวทางฮานอยเฮลนะแนวทางฮานอยแนวทางลาวแนวทางรัฐบาลไทย บางบางรายการก็ไม่ได้ลงอ่าลงคลิปนะคะ ปล่อยเฉพาะในไลน์กลุ่ม ก็สนใจก็แอดไลน์มาได้เนาะค่ะทักไลน์มาได้เลยเนาะ คิว อาร์ Code อยู่ อยู่ในอ่าคลิปของปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ คิว อาร์ Code อยู่คลิปปู่ซุ่มเงียบลาววันนี้เนาะ หรือโทรมาก็ได้ค่ะศูนย์ หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า แปด แปด แปดเนาะค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เจ็ด เก้า แปด แปด แปดนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะหรืออาจารย์ท่านไหนมีแนวทางเนาะค่ะจะฝากลงช่องจะให้ทางช่องโจพารวยเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้ ก็ยินดีเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นแนวทางความฝันหรือแนวทางสูตรคำนวณเด็ดๆแม่นๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกสำนักทุกอาจารย์ติดต่อเข้ามาได้เนาะค่ะ เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านเนาะค่ะ แอดก็จะขอตัวก่อนเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ